เก่งเก่งบอกแล้ววันนี้ผมเอาจริง
อะไร
แต้มแรกครับ
อ๋อหนึ่งแต้ม อันนี้หนึ่งแต้มมาเนี่ย
เอาแล้วมึงเย็นๆของกูแล้ว
อะไรนะ บกกองกำลัง
กับการทำบุญเกิดอะไรขึ้นครับนาโด
เรียบร้อยไอ้สัตว์กระชังทะลุ โอ้ ของใครเขาแล้วนะ เรียบร้อย ไปตรงไปกันครับ
สวัสดีพี่ๆนะที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตกลูกปลาเล็กๆกับพวกเรานะครับทีมงาน หนีเมียมาเพลียกับปลานะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับที่บ่อ ตกปลาแก่บ่อปลาครับผม ก็เป็นบ่อปลาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับบ่อนี้พวกผมก็มากันบ่อยครับเหตุผลที่มาบ่อยเพราะว่าเขามีซุ้มให้นั่งแล้วก็ มีเครื่องดื่มขายด้วยเดี๋ยวฝากติดตามภาพบรรยากาศครับวันนี้ก็มาสองคนกับนาโดก่อนฮะเดี๋ยวทีมงานจะตามมาอีกนี่ฮะนาโด มึงเข้ามานี่สิโอ้โห
สวัสดีครับ
นี่ ฝากติดตามผมเดี๋ยวรับชมบรรยากาศดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือว่าขุดเหี้ยวกลับบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวรู้เรื่องนะวันนี้จะกินกี่ขวดนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงกว่านะฮะถึงหมายกันเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศดีฮะเมื่อคืนฝนตกตอนเช้ามาก็พระอาทิตย์ สดใสแจ่มแจ้งเลยที่เห็นเขตตรงนู้นก็เป็นเขตกั้นหลิวนะฮะ ก็เป็นกั้นให้พี่ๆนาๆที่ ตกหลิวนั่งตกกันนะฮะตกหลิวสปิวเนาะอันนี้ก็เป็นของโซนบริเวณสายยาวนะฮะ ดูครับปลาขึ้นเต็มบ่อฮะลงปลาทุกอาทิตย์ครับไม่ต้องกลัวครับมีปลาแน่นอนแต่อยู่ที่ว่า เราจะมีวิธีการยังไงตกให้ได้ตัว ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าผมเอาจริง ทุ่นมีอาการฮะ อือหือ ทุ่นมีอาการนะมันเด้งๆด้งๆอ่ะ
ปลาไม่ติดติดแต่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
จะเข้ากระชังเลยไหม
เฮ้ยไซส์เดียวกันเลยตัวกูหน่อย
จันวะ ยกไงเนี่ย
เอาเลย
เล็กใหญ่นับหนึ่ง ไอ้ชิบหายมึงก็
ดูดิมันหาดูคลิปโป๊เดียว
เวลามันว่างจัด
นี่ฮะทีมงานเราเพิ่มอีกแล้วนะฮะนี่
อยู่ไหมน่ะ กลับ26เปิดอ่อนอย่างแล้วเบรกอะ เหมือนเดิม
บอกแล้วนี่ผมเอาจริง
กดเจ้าจริงนี่ครึ่งวันแล้วนะ
กับการทำบุญ
เกิดอะไรขึ้นครับนาโด
เรียบร้อยไอ้สัตว์กระชังทะลุ สาตกมาทั้งวันออกหมด แม่ย้อย
ปลากี่ตัวนะ รวมทั้งหมดไปเกือบ10นะ
เกือบ10 กว่าตัว
เหลือกี่ตัว
แล้วตัวเนี้ย
<laughs> จะขาด
ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ปล่อยหมดเลยนี่
กูตกปลาเลย
มึงออกจากกระชังกูมาใช่ไหมมึงไม่มีชีวิตรอดแล้ววันเนี้ย
มันกินเหล้าเดียว ไอ้หนึ่งก็ตกไม่เป็น
ขึ้นมามึงต้องตายเท่านั้น
ไอ้หนึ่งนั่นกินเหล้ามันนะ น้องโจ
เสื้อขาวๆตรงนู้นนะเสื้อเจอพี่โจอะ แล้วก็ตกปลาไปเหมือนกัน
อยู่
เราใส่มาเที่ยวเลย
นู่นอยู่นู่นอยู่ นี่ตัวดีเหลืองอลามเลยเห็นไหมเนี่ย
มึงดูดิ
ปลามีครับแต่เราต้องใช้ความสามารถหน่อยนะฮะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ดูตัวปลาก่อนดิ
ดูแล้ว
เปิดทีเดียว
หันไปสองรอบแล้ว
เอาไม่เห็นไม่เห็นรอสุกรอสุก
ของรถ10 ล้อนะพี่ เข้าไปจ่ายที่สาขาไหนครับพี่ จ่ายเซเว่นใช่ไหมพี่ พี่ผม รบกวนผม add ไลน์พี่แล้วพี่ส่งใบเสร็จส่งให้ผมได้ไหม จะได้ส่งยืนยันได้
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ระบบกรมน แต่อยู่กรมนก็ได้เบี้ยเลี้ยงตรงนี้นี่ ได้
อยู่จังหวัดอะไรครับ
รู้ อยู่อะไรนะ
ปลาอะไรครับน่ะ
สาหร่ายสบายลูลิสท่า
โอ้เยอะเหมือน
<laughs>
แดกแม่งไอ้สัตว์
ย้อนแสงก่อน โอ้ ของไผ่เขาแล้วนะ เรียบร้อย
ไม่มีแรงอะ
ยอมตายเลยกินแล้วนิ่ม
เห็นไหม ตายกินแล้วไม่มีแรงวิ่งอะ
กินแล้วไม่แรงไปไหนอะ
เฮ้ย สามไม้สองตัวเลยนะเว้ย
เออ
เออ
สภาพ
เขาถ่ายคลิปเหรอ
ไม่น่าคอนเทนต์แรกว่ามึงน่าจะเป็นคอนแทคแล้วสภาพเนี่ย
กินซอยจุอ่ะกินซอยจุอ่ะ
ที่ไหน
กิน
<laughs> ซอยจุ
เฮ้ยมึงดูเสียง
นี่ดูมือหนึ่งครับมือหนึ่งมาแล้วครบทีมครับวันนี้โอ้โห น้ำมอสก็มาฮะดูน้ำมอสดูไกลหน่อยนี่ น้ำมอสก็โฮซิ่งนะฮะ หมดไป เฮ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วนะฮะ คนหนึ่งก็กลับกันหมดแล้วเหลือแต่พวกผมนั่นแหละที่ยังอยู่ต่อ ก็ตอนนี้แต้มที่ได้เพิ่มมาก็เป็นปลาสวายนะ 3-4 ตัว แล้วก็ไอ้พวกปลาดุกที่เมื่อเช้าที่ได้เยอะๆที่เกือบ10 ตัวก็ หลุดออกหมดเหมือนที่ต้นคลิปแหละ กระชังมันรั่วไงก็เลยหลุดออกหมด ดูนะโดเนี่ย สภาพนี้ก็ไม่ต้องถามนะว่าอาการเป็นยังไง หมดไป3กลมแล้วตอนนี้เข้ากลมที่4แล้วฮะ
ปลามันกิน แต่กระชังมันรั่ว คนนี้ปวดร้าวเลยพี่น้องโอ้ยสัตว์เอ้ย
น่ารักจัดเลยแม่ย้อย นี่ฮะ หมู่หนึ่งก็เพิ่งมาเนาะ นี่ฮะที่เห็นผมที่ผมชอบมาที่เนี่ยเขามีซุ้มให้นั่งก็มีไฟให้ด้วย อยู่ยาวๆบ่อปิด2 ทุ่ม แต่วงในบอกมาว่า 3-4 ทุ่มก็นั่งไปเลยถ้ายุงไม่กัด ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย เฮ้ยพี่สามสายเลยของใครไม่รู้เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกก่อน
กูรู้กูถ่ายคลิปอยู่ เอาปลาขึ้นมาก่อนค่อยพันค่อยแก้
เดี๋ยวปล่อยก่อน ตรง
ไอ้น้องเสื้อดำปั่นคันนี้ขึ้นมาเลย เออปั่นขึ้นมาปิดหน้าลอกก่อนเด้อ
จ้องสูงอย่าไป ยก
แล้วมึงทำไมไม่เอาสวิงมาแล้ว
ยกเลยยกเลย ไปยก เออยก
โอ้ย
เพื่อนบางคนมันก็ขี้เมาเหลือเกิน
มี200ไหม
บางคน
ไปไปมามาพวกอยากกินปลาเผาซะงั้น โอ้ ปลาดุกหายากอีกแล้วตอนนี้
ต่างก็มีหน้าที่ของตน มีคนที่อยู่ มีคนที่หายที่จาก
เฮ้ยหนึ่ง เสียหลักกับเพื่อนละ
ไปชั่วกาลเวลาก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกัน
สอนอย่าไปไกล สอนครับอย่าไปไกล เลยเซเว่นมายังเลยเซเว่นเลยเลยปั๊มมาหรือยัง
นั่งรำสุรายันเช้าหายไป
ครับสำหรับค่ำคืนนี้ <laughs> พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ผลงานปลารวมก็มีประมาณ
มาไหนมาทาง
เท่าที่เห็นนะฮะก็มีหลุดจากชังไว้บ้าง อะไรไปบ้างนะฮะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เขาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากได้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับทริปหน้าเราจะไปป่วนกันที่บ่อไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราทีมงานหนีเมียเพกับป่า ขอกล่าวคำว่า
ตรงมาเลยทั้งนั้นแหละ
สวัสดีครับผม
ไม่ต้อง
เจอกันใหม่ทริปหน้าผมครับ
ยาว
ไม่ต้องพูดเยอะพี่รีพี่ไร พยักหน้าเป็นว่ารู้กัน ก็เพียงแค่นั้นก็มันรู้ทันก็เป็นเพื่อนกันนี่ว่าก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความหลังเรื่องเล่ามากมายของเองกับฉันยังคิดถึงวันที่เราตั้งวงคุยกันนั่งรำสุรายันเช้าหายไปดิ้นรนก็เพื่อชีวิตมีเพียงแค่มึงเป็นเพื่อนชีวิตจากนี้จนวันสุดท้ายไปจนถึงวันตายเป็นเพื่อนกันมันไม่ง่ายก็เป็นแล้วมันเลิกไม่ได้ เพื่อชีวิตก็มีแค่มึง